สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับคลิปนี้ครับชวนมาชมบทบาทของนักแสดงเหล่านี้ที่อาจจะไม่ได้กลับมาอีกแล้วใน MCU และอาจจะถูกเพิ่มเติมเข้ามาก็ได้ในอนาคตค้างคากันเลยทีเดียวครับมีหลายสิ่งหลายอย่างหลายเหตุผลต่างกันไปครับตัวละครบางตัวอาจจะไม่ได้ถูกจับมาใช้งานแล้วและเหล่านักแสดงเองก็ retire ตัวเองไปแล้วจะมีตัวละครตัวใดและนักแสดงคนไหนกันบ้างก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน Joonner My เอาไว้ด้วยครับผม ที่ผ่านมาเราได้เห็นตัวละครเด่นๆมากมายที่ได้ตายจากไปใน MCU ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของฮีโร่หรือตัวร้ายก็ดีแต่ก็ยังมีตัวละครอีกส่วนหนึ่งครับที่ก็ค่อนข้างมีบทบาทพอสมควรเช่นกันที่ยังคงอยู่แต่อาจจะไม่ถูกนำเสนออีกต่อไปแล้วมาเริ่มกันกับคนแรกเลยครับตัวละครจาก Iron Man ภาคที่สอง จัสตินแฮมเมอร์ จัสตินแฮมเมอร์รับบทโดยแซมร็อกเวลครับเขาเปิดตัวใน Iron Man ภาคที่สองเป็นวายร้ายที่เทียบคู่มากับไอแวนแวนโก character ตัวละครของแซมร็อกเวลตัวนี้ครับถูกวางเป็นคู่แข่งทางธุรกิจของโทนี่สตาร์คซึ่งมีบริษัทค้าขายอาวุธยุทโธปกรณ์คล้ายๆกับโทนี่แน่นอนครับว่าในตอนท้ายของเรื่องจัสตินแฮมเมอร์ถูกจับในข้อหาสมคบคิดกับไอแวนแวนโกซึ่งเป็นตัวร้ายหลักของภาคนี้แน่นอนครับว่าปัจจุบันเขาอาจจะยังคงติดคุกอยู่หรืออาจจะถูกปล่อยตัวออกมาแล้วก็เป็นไปได้และตั้งแต่มีการประกาศทำ Armor War ก็มีการคาดเดากันต่างๆนานาว่าจัสตินแฮมเมอร์จะกลับมาในโปรเจกต์นั้นแต่ทว่าก็ยังไม่ได้มีการรายงานใดๆจากทาง Official ทำให้ตัวละครอย่างจัสตินแฮมเมอร์ที่รับบทโดยแซมร็อกเวลกลายเป็นตัวละครที่ตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันที่จะกลับมาและนั่นอาจจะไม่ได้ถูกจับมาใช้งานอีกเลยก็เป็นไปได้ครับต้องบอกเลยว่าแต่ละภาคของ Iron Man เหล่าตัวร้ายนั้นไม่เคยมีชีวิตรอดสักคนยกเว้นจัสตินแฮมเมอร์นี่แหละครับคนต่อมาครับตัวละครดรเฮเลนโชที่รับบทโดยคอเดียคิมยังจำได้ไหมครับกับดรเฮเลนโชที่ปรากฏตัวมาใน Avengers Age of Ultron ซึ่งในช่วงแรกเธอมาเพื่อช่วยรักษาชีวิตคลินต์บาร์ตันและหลังจากนั้นด้วยวิทยาการของเธอดรโชก็สามารถสร้างเปลเนื้อเยื่อร่างกายไวเบรเนียมขึ้นมาได้จากการสะกดจิตอยู่ในภวังค์ของอัลตรอนนั่นทำให้ดรเฮเลนโชครับเป็นผู้กำเนิดวิชั่นขึ้นมาไกลๆก็ว่าได้จะเรียกว่าเธอคนนี้เป็นแม่ของวิชั่นเลยก็ยังว่าได้ต้องบอกเลยว่าทั้งแม่ทั้งเมียของวิชั่นนั้นสวยไม่แพ้กันเลยทีเดียวครับและแน่นอนครับว่าในช่วงท้ายของ Avenger ภาคที่สองดรเฮเลนโชก็สามารถรอดชีวิตมาได้แล้วก็ได้ย้ายมาทำงานอย่างจริงจังกับองค์กร Avenger ที่ upstate นิวยอร์กฐานบัญชาการใหม่ของเหล่า Avenger ในช่วงปี สอง พันสิบสี่ ซึ่งแน่นอนครับว่าปัจจุบันนี้เราไม่เคยเห็นเธอปรากฏตัวที่ไหนหรือมีการ mention ถึงผลงานหรือบทบาทของเธอเลยแม้แต่น้อยต้องบอกเลยครับว่าผมเองก็ยังคงรอตัวละครนี้กลับมาอีกครั้งอยู่เหมือนกันแต่ณเวลานี้ข่าวข่าวของเธอนั้นก็เงียบหายจริงๆทว่าในตอนนั้นเองครับการปรากฏตัวของดอกเตอร์เฮเลนโชก็ต้องบอกว่าเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจของเหล่าแฟนๆ Marvel Comics มากเนื่องจากเธอคนนี้ใน comic นั้นเป็นแม่ของอามาดิวุชโชซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่ฉลาดที่สุดในโลกนั่นเองครับผลต่อมาครับผมที่ล่าสุดน่าจะมีการพูดถึงเฉยๆแต่ไม่เคยให้เห็นและได้ปรากฏตัวตัวละครวาคาบีที่รับบทโดยแดเนียลคาลูยาตัวละครนี้ครับต้องบอกเลยว่าไม่ได้ดีหรือไม่ได้เด่นอะไรมากแต่ถ้าถูกผลักดันอย่างจริงจังผมว่าเอาเข้าจริงๆบทนี้มันน่าจะเทียบเท่าบทของอึมบาคูลอร์ดแห่งเผ่าจาบาลีได้เลยทีเดียวครับเพราะด้วยความที่เขาเป็นถึงนักรบของเผ่าพรมแดนเป็นแฟนของนายพลสูงสุดของวากันดาและยังเป็นเพื่อนสนิทของกษัตริย์ทีชาร่าทว่าวาคาบีครับกับเลือกเส้นทางผิดไปสนับสนุนคิวมังเกอร์จนทำให้ประเทศวากันดาเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นมาแน่นอนครับในตอนท้ายของ Black Panther ภาคแรกวาคาบียอมจำนนต่อแฟนสาวของตัวเองครับและยอมที่จะถูกจองจำทำให้ตัวละครตัวนี้ครับไม่ได้ตายหายไปจาก MCU แต่ในทางกลับกันก็ถูกขังไว้ใน MCU เช่นกันครับเพราะว่าใน Black Panther ภาคที่สองเขาไม่เคยปรากฏออกมาเลยแต่ก็ยังมีการพูดถึงว่าวาคาบีนั้นยังถูกจองจำอยู่ในคุกวากันดาแล้วจนถึงตอนนี้ครับก็ยังไม่มีการยืนยันเลยว่าตัวละครนี้จะกลับมามีบทบาทอีกไหมในอนาคตและนักแสดงอย่างแดเนียลคาลูยาก็ไม่ได้มีท่าทียืนยันเลยว่าเขาจะกลับมาในบทบาทนี้ของเขาอีกครั้งคนต่อมาครับผมคนแคะยักษ์ อี ทรี ที่รับบทโดยปีเตอร์ริงเลส อี ทรี ครับเป็นเผ่าพันธุ์คนแคระยักษ์ที่อาศัยอยู่ในไนดาเวเลียสถานที่ที่สร้างศาสตราวุธมากมายให้เหล่าเทพเจ้ารวมไปถึงถุงมือ Infinity Gauntlet ด้วยที่ อี ทรี ได้สร้างสรรค์ขึ้นมาแน่นอนครับว่าเขาเหลือเพียงคนเดียวแล้วณในดาเวเลียแห่งนี้และเขาก็ได้สร้างสรรค์สิ่งที่น่าจะเป็นราชศาสตราวุธที่ริทาอยู่ในระดับ top tier ที่สุดของ MCU อย่างขวาน Stormbreaker ที่ได้สร้างความน่ากลัวและวีรกรรมต่างๆนานามากมายมาแล้วแต่ทว่าเรื่องราวของ อี ทรี คนแคระยักษ์ตนนี้ครับกลับไม่เคยถูกพูดถึงอีกเลยแม้แต่ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดอย่าง Thor Love and Thunder ที่จะสามารถ mention ถึงคนแคระ อี ทรี ได้ก็ยังไม่มีส่วนเสริมเป็นบทขยายเรื่องราวของ Stormbreaker เลยแม้แต่น้อยผมรู้สึกว่าตัวละครนี้ค่อนข้างที่จะชัวร์ชัดครับว่าน่าจะไม่ได้ไปต่อใน MCU แล้วนั่นเองครับอีกคนต่อมาครับผมซึ่งได้ดาราดังมารับบทไม่แพ้กับ อี ทรี ตัวละครที่ผ่านมาเลยครับยอนร็อกตัวร้ายหลักของภาพยนตร์เรื่องกัปตันมาเวลที่รับบทโดยจูดลอนั่นเองครับยอนร็อกครับเขาเป็นเผ่าพันธุ์ครีเป็นผู้นำและผู้บัญชาการของทีม Star Force ซึ่งเป็นทีมที่แครอลแดนเวอร์ได้รวมอยู่ด้วยในตอนที่เธอนั้นอยู่ที่ดาวฮาลา แน่นอนครับว่ายอนร็อกเป็นเสมือนผู้ให้ชีวิตใหม่แครอลแดนเวอร์หรือกัปตันมาเวลเลยก็ว่าได้เขาทั้งถ่ายเลือดสอนวิชาการต่อสู้สอนการควบคุมพลังในตัวแต่เมื่อรู้ว่ายอนร็อกนั้นไม่ได้คิดดีอย่างที่เป็นความเป็นวายร้ายของเขาเลยถูกเปิดเผยแล้วก็แน่นอนครับว่าในช่วงสุดท้ายของการต่อสู้เขานั้นแพ้ให้กับกัปตันมาเวลอย่างขาดลอยซึ่งที่สำคัญครับเขานั้นยังไม่ตายเขาถูกส่งกลับไปที่ดาวฮาลาแล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่รู้ชะตากรรมของเขาอีกเลยล่าสุดในกัปตันมาเวลภาคสองครับมีเรื่องราวของเผ่าพันธุ์ยอนร็อกหรือเผ่าพันธุ์ครีถูกเปิดเผยออกมาแต่ในตัวอย่างนั้นเท่าที่ผมสัมผัสผมยังไม่ได้กลิ่นการมาของตัวละครนี้เลยแต่ทว่าเป็นอีกตัวร้ายตัวหนึ่งอย่างโรแนน The Accuser แทนที่น่าจะถูกพูดถึงและ mention ได้มากกว่าในกัปตันมาเวลภาคที่สองเลยทำให้ยอนร็อกครับต้องมาอยู่ใน list นี้ของคลิปนี้เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่อาจจะถูกลืมและนักแสดงอย่างจูดลออาจจะไม่ได้อยากจะกลับมารับบทนี้อีกแล้วนั่นเองครับต่อมาเป็นคนที่หกครับผมเปเปอร์พอตเปเปอร์พอตที่รับบทโดยกวินเนธพราวโทครับต้องบอกเลยว่าบทบาทของเธอนั้นค่อนข้างโดดเด่นเอามากๆในแฟรนไชส์ซีรีส์ Iron Man และ Avenger ทั้งสามภาครวมไปถึงใน Spider-Man แฟรนไชส์ของ MCU ก็ต่างถูกพูดถึงและ mention อยู่บ่อยครั้งเช่นกันแน่นอนครับว่าล่าสุดเธอได้กลายเป็นฮีโร่สวมชุดเกราะ Iron Rescue สถานะของเธอนั้นดูยังไงก็เป็นตัวละครที่จะต้องไปต่อมากๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการเป็นฮีโร่เป็น ซี อี โอ ของบริษัท Stark และเป็นแม่ของลูกอย่างมอร์แกนสตาร์คที่มองยังไงตัวละครนี้ก็มีแนวโน้มมากๆที่จะได้กลับมาอีกครั้งในอนาคตแต่ทว่าล่าสุดคงน่าจะเป็น Spider-Man Far From Home มั้งครับที่เขามาเพียงแค่ชื่อและในเฟสสี่รวมไปถึงเฟสที่ห้านี้ตัวละคร Pepper Potts ก็ยังไม่เคยปรากฏหรือถูกพูดถึงที่ไหนอีกเลยรอดูครับว่าเธอจะได้กลับมาไหมใน Armor War ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยี Stark และบุคคลสำคัญที่จะต้องรับผิดชอบก็คือ Pepper Potts นั่นเองครับผมคนที่เจ็ดครับเป็นใครไปไม่ได้นอกจากมอร์แกนสตาร์คที่รับบทโดยเลซี่เลฟตัวละครนี้ครับปรากฏตัวมาในภาพยนตร์เรื่อง Avengers Endgame เขาเกิดในช่วงที่ธานอสดีดนิ้วหายไปห้าปีและเติบโตในตอนนั้นแน่นอนครับว่าตัวละครนี้ค่อนข้างที่จะสร้างความฮือฮาให้กับหลายๆคนมากๆบางก็บอกว่าเธอคนนี้แหละจะมาเป็นผู้สืบทอดเกราะเหล็กไอออนแมนแต่ทว่าล่าสุดเราก็เห็นคนที่สวมชุดเกราะคล้ายๆกับไอออนแมนไปแล้วเลยทำให้ตัวละครมอร์แกนสตาร์คล่าสุดยังไม่มีการถูกพูดถึงแต่อย่างใดเลยและต่อให้มีการพูดถึงหรือเธอจะปรากฏตัวอีกครั้งในอนาคตมอร์แกนสตาร์คคงไม่ได้มาในตัวกระเปียกเท่านี้แน่นอนครับและมันอาจจะทำให้นักแสดงอย่างน้องเลซี่เลฟอาจจะไม่ได้กลับมาอีกแล้วในบทบาทนี้ของเธอเพราะว่าในช่วง Endgame เองมันก็มีฉากที่ถูกตัดออกเป็นฉากตอนโตของมอร์แกนสตาร์คที่รับบทโดยแคทเธอรีนแลงฟอร์ดซึ่งถูกตัดออกไป และนั่นก็ไม่ใช่การ confirm อีกด้วยว่าแคทเธอรีนแลงฟอร์ดจะกลับมารับบทเป็นมอร์แกนสตาร์กในอนาคตนั่นแหละครับตัวละครนี้เลยกลายเป็นตัวละครที่มีความคลุมเครือมากๆแต่ผมก็ยังคงมีความเชื่อว่าหากมีการพูดถึงเรื่องราวครอบครัวหรือเรื่องราวของไอรอนแมนหรือโทนี่สตาร์กยังไงก็ต้องมีการพูดถึงมอร์แกนสตาร์กแน่ๆแต่ถ้าว่าตอนนี้หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะปิดประตูไม่ให้ตัวละครนี้โผล่ออกมาได้แล้วไม่ว่าจะเป็นการสืบทอดตำนานชุดเกราะเหล็กไอรอนแมนก็มีตัวของรีรีวิลเลียมที่จะกลายมาเป็นไอรอนฮาร์ทในซีรีส์ของตัวเองซึ่งก็เปิดตัวไปแล้วด้วยก็ค่อนข้างเสียดายครับถ้าหากว่าบทมอร์แกนสตาร์กในช่วงสี่ปีนี้หมายถึงชีวิตจริงเราอะนะครับอาจจะไม่ถูกพูดถึงหรือไม่ได้ถูกนำมาใช้อีกเลยก็เป็นไปได้อีกคนต่อมาครับที่หากพูดถึงประเด็นเหล่านี้ประเด็นแบบตัวละครที่จะไม่ได้กลับมาแล้วนู่นนั่นนี่คงจะไม่พูดถึงคนนี้เป็นไปไม่ได้เลยครับฮารินคินเนอร์หำน้อยตัวป่วนในไอรอนแมนภาคที่สามที่รับบทโดยไทซิมกินแน่นอนครับว่าตัวละครนี้ค่อนข้างที่จะถูกพูดถึงประมาณหนึ่งเลยครับในช่วงเฟสห้าเป็นต้นมาเพราะด้วยความที่หลายคนต่างคาดการณ์กันไปต่างๆนานาว่าเขาคนนี้จะเป็นหนึ่งในภาคอวตารของแคงเดอะคอนคูเลอร์หรือไอรอนแลดนั่นเองเพราะตั้งแต่เด็กชายคนนี้ที่ปรากฏตัวในไอรอนแมนภาคที่สามเราก็ไม่ได้เห็นเขาอีกเลยจนในตอนท้ายที่สุดของ Infinity Saga หลังการตายของโทนี่สตาร์กตัวละครนี้ก็กลับมามีบทบาทอีกครั้งครับซึ่งบทบาทของเขาก็ไม่ได้มีอะไรมากเพียงแค่มายืนไว้อาลัยอยู่ตรงนี้เท่านั้นเองเลยครับแต่ก็ต้องบอกเลยว่ามันได้สร้างความฮือฮามากๆหลายคนรวมถึงผมเองด้วยครับจำแทบไม่ได้เลยว่านี่คือฮารินคินเนอร์เพราะเขาโตขึ้นมากและในปัจจุบันนี้ก็น่าจะโตไปมากโขแล้วล่ะครับสำหรับอายุของนักแสดงส่วนเรื่องราวของตัวละครนี้ก็ต้องบอกว่ายังคงเงียบหายตายจากหลังจากที่ได้มาโชว์ให้เราได้เห็นเพียงแค่นั้นแล้วจนถึงตอนนี้ก็ไม่มีวี่แววบทของตัวละครนี้หรือข่าวของนักแสดงอย่างไทซิมกินเลยครับอีกคนครับผมที่ต้องบอกว่าคนนี้น่าจะเกษียณตัวเองไปแล้วหลังจากจบศึกใหญ่ใน Avengers Endgame สตีฟ โรเจอร์ของคริส อีแวนนั่นเองครับแน่นอนครับว่าในตอนท้ายของ Endgame เราได้เห็นเขาแก่ชราหลังจากที่เขาได้ตัดสินใจย้อนกลับไปในอดีตไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นแล้วโผล่มาอีกทีก็แก่ชราช้าตัวส่งมอบโล่กัปตันอเมริกาของเขาให้กับคนอื่นไปแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการจบบทบาทที่ดีมากๆแต่แน่นอนครับผมตัวละครอย่างสตีฟ โรเจอร์ยังคงถูก mention ถึงตลอดเวลาเพราะตัวเขาเป็นเหมือนไอดอลให้กับฮีโร่รุ่นหลังซึ่งที่สำคัญเขายังคงมีชีวิตแต่ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนบางก็ว่าเขาไปใช้ชีวิตอยู่บนดวงจันทร์แต่จากการยืนยันของคริส อีแวนเจ้าของบทสตีฟ โรเจอร์ในเร็ววันนี้เขาจะไม่ได้กลับมารับบทนี้ในเร็วๆวันนี้แน่นอนครับนั่นทำให้ตัวละครอย่างสตีฟ โรเจอร์น่าจะเป็นตัวละครที่ใช้คำว่าเกษียณจริงๆอยู่ใน MCU นั่นเองครับผมคนต่อมาครับมิเลนาวอสโตคอฟตัวละครนี้ครับปรากฏตัวครั้งแรกใน Black Widow ซึ่งปรากฏตัวมาเป็นแม่เลี้ยงของนาตาชาโรมานอฟนั่นเอง มิเลนาครับ รับบทโดยราเชลไวท์เธอเป็นสายลับหน่วยวิทยาศาสตร์ให้กับองค์กรเรดรูมแน่นอนครับว่าบทบาทของเธอได้สร้างความดราม่าต่อตัวละครนาตาชาโรมานอฟมากๆในภาพยนตร์เรื่อง Black Widow และในตอนท้ายเธอคนนี้ที่น่าจะอยู่ในฝั่งที่ไม่ดีก็ได้กลับตัวกลับใจพร้อมกับตัวละครสมทบอื่นๆอย่างอเล็กซีโชทาคอฟและก็ตัวลูกเลี้ยงอีกคนเยเลนาเบโลวาดูเหมือนว่าในตอนจบนั้นพวกเขาจะออกปฏิบัติการช่วยเหลือสายลับทั่วโลกแต่ทว่าล่าสุดเรื่องราวการปรากฏตัวของคนกลุ่มนี้ที่จะมามีบทบาทเด่นในภาพยนตร์เรื่อง Thunderbolt กลับไม่มีตัวของมิเลนาวอสโตคอฟอยู่ด้วยเพราะจากรายชื่อที่ยืนยันออกมาอย่างเป็นทางการแล้วว่าเยเลนาเบโลวาและอเล็กซีโซทาคอฟหรือเรดการ์เดียนจะมาเป็นหนึ่งในสมาชิกทีม Thunderbolt ทั้งๆที่ในตอนท้ายพวกเขานั้นออกเดินทางไปด้วยกันซึ่งถ้าหากทางค่ายต้องการที่จะตัดบทนี้ออกไปจริงๆมันก็พอมีความเข้าใจได้อยู่หรอกครับเพราะว่าการที่เราได้เห็นบทบาทของเธอมาแล้วใน Black Widow เราก็จะรู้ว่าเธอเองนั้นค่อนข้างที่จะเป็นนักวิทย์และชอบอยู่เป็นส่วนตัวคนเดียวซะมากกว่าจากจุดนี้เองครับมันอาจจะทำให้เราไม่ได้เห็นบทบาทของเธออีกแล้วหรือถ้าอาจจะได้เห็นก็อาจจะมาในทางของการ mention ถึงเพราะว่ายังมีตัวละครอย่างเยเลนาที่เป็นตัวเชื่อมถึงตัวละครตัวนี้อยู่แต่ว่านักแสดงอย่างราเชลไวส์อาจจะไม่ได้กลับมาใน MCU อีกแล้วนั่นเองครับคนที่สิบเอ็ดครับผมมิเชลโจนวัตสันหรือ เอ็ม เจ นางเอกของ Spider-Man Far From Home และ No Way Home นั่นเองครับที่รับบทโดยเซนไดยาแน่นอนครับว่าล่าสุดหากพวกเรายังจำกันได้ตัวละครนี้ถูกทำให้ลืมพระเอกอย่างปีเตอร์ปาร์เกอร์ไปแล้วและในตอนจบเราก็จะเห็นว่าตัวของปีเตอร์ที่พยายามอยากจะไปฟื้นความจำแต่เขาก็เลือกที่จะ move on ออกมามันเลยทำให้เราคิดว่าตัวละครของ เอ็ม เจ นั้นน่าจะไม่ได้ปรากฏตัวมาอีกแล้วใน MCU แม้ว่าบทบาทของเธอจะเด่นเอามากๆและมีประสบการณ์เฉียดตายหลายครั้งร่วมกับ Spider-Man แต่หลังจากการก้าวออกมาของปีเตอร์ปาร์เกอร์มันอาจเป็นการจบบทบาทของตัวละครนี้ไปแล้วใน MCU นั่นเองถึงแม้ว่าภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man จะยังคงมีและดำเนินไปต่อครับและอีกคนคนที่สิบสองครับผู้มีชะตากรรมเดียวกันไม่ต่างกับ เอ็ม เจ นั่นก็คือเน็ตรีดของเจคอบบอทาลอนตัวละครเพื่อนสนิทของปีเตอร์ปาร์เกอร์ที่ร่วมทุกข์ร่วมโศกกันมาตั้งแต่ Spider-Man ภาคแรกต้องบอกเลยว่าเขาคนนี้ก็ต้องโดนชะตากรรมเดียวกันไม่ต่างกับ เอ็ม เจ ครับเขาถูกทำให้ลืมปีเตอร์ปาร์เกอร์ว่าเป็นใครเพื่อนสนิทของเขาคนนี้หายไปจากความทรงจำซึ่งนั่นมันอาจจะเป็นการจบบทบาทของตัวละครนี้ไปเลยก็เป็นไปได้ครับแต่แน่นอนครับว่าบทบาทของเขาก่อนที่จะจากลาไปก็เหมือนจะมีการทิ้งตะกอนไว้ว่าเขาคนนี้อาจจะกลายมาเป็นตัวร้ายที่มีชื่อว่าฮอบกอบบินคู่ปรับของสไปเดอร์แมนอีกคนก็เป็นไปได้รอดูกันต่อในสไปเดอร์แมนภาคต่อไปครับว่าตัวละครที่ถูกทำให้ลืมเหล่านี้จะกลับมามีบทบาทอีกไหม ซึ่งแน่นอนครับว่าหากกลับมาอีกครั้งทางฝั่งของนักแสดงเองก็พร้อมที่จะกลับมาร่วมจออีกครั้งแน่นอนครับคนต่อมาครับผม Elder of the Universe ผู้เฒ่าของจักรวาลแห่งนี้ที่ถูกพูดถึงอยู่เสมอทันเรทิวาหรือ The Collector นั่นเองหลังจากที่เขาเปิดตัวมาใน End Credit ของ Thor The Dark World ครับชายคนนี้ก็ปรากฏตัวออกมาพูดถึงเหตุการณ์และอีเวนต์สำคัญสำคัญอยู่เสมอแต่ทว่าล่าสุดหลังจากที่เราได้เจอเขาใน Infinity War ตอนที่ถูกธานอสตบเละเป็นโจ๊กเขาก็ไม่เคยกลับมาอีกเลยครับซึ่งผมเชื่อว่าการพูดถึงเขาคนนี้ในหนังสั้นเรื่อง Guardian Holiday Special ถึงการซื้อหัวกะโหลกโนแวร์ของ The Collector น่าจะเป็นสิ่งสุดท้ายแล้วที่จะมีการ mention พูดถึงเขามันเลยทำให้เราคิดว่าตัวละครนี้ของเบนิซิโอ เดลโตโรจะไม่ได้กลับมามีบทบาทโลดแล่นใน MCU อีกแล้วเพราะเรื่องราวใหญ่ๆหรือดีลเด็ดๆของตัวละครนี้เขาได้ทำไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นการเล่าเรื่องถืออุบัติของเหล่า Celestial การเป็นเจ้าของมณี Reality Stone หรือแม้แต่การเป็นเจ้าของสินทรัพย์ขนาดใหญ่อย่างหัวกะโหลกโนแวร์ซึ่งแน่นอนครับมันแทบจะไม่เหลืออะไรที่จะพูดถึงตัวละครตัวนี้แล้วเพราะเขาได้ตัดทุกสิ่งทุกอย่างจากตัวเขาออกไปหมดแล้วมันเลยทำให้เราค่อนข้างที่จะกล้า confirm ว่าหลังจากนี้ต่อไปตัวละครนี้น่าจะไม่ได้ถูกพูดถึงอีกแล้วนั่นเองครับ สิบสี่ ครับผม Drax the Destroyer ที่รับบทโดยเดฟ บาติต้านั่นเองหนึ่งในทีมผู้พิทักษ์ที่เป็นผู้ทำลายล้างที่แข็งแกร่งที่สุดครับผมต้องบอกเลยว่าเรื่องราวการเดินทางของเขานั้นอยู่นานยืนยาวเอามากๆมาพร้อมกับทีมผู้พิทักษ์จนถึงตอนล่าสุดครับเรื่องราวของเขาก็ยังไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราจะไม่ได้เห็นตัวละครนี้อีกต่อไปก็คือการอิ่มตัวของนักแสดงอย่างเดฟ บาติต้าครับที่เขาไม่อยากจะเล่นบทบาทนี้อีกต่อไปแล้วก็เหตุผลของเขาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรครับแต่ผมก็เชื่อว่าตัวละครนี้ในอนาคตยังไงก็อาจจะต้องกลับมาครับแต่น่าจะกลับมาในรูปแบบของการ recast หานักแสดงใหม่หรือการมาในรูปแบบของ cameo มาเป็นแขกรับเชิญจากนักแสดงคนเดิมอันนี้ผมว่าน่าจะมีโอกาสได้เห็นอยู่ครับผมแต่สำหรับคนสุดท้ายคนที่สิบห้าของคลิปนี้ผมเชื่อว่าน่าจะคงไม่ได้มาอีกแล้วครับกับตัวละครของกาโมราจากปี สองพันสิบสี่ ที่รับบทโดยโซอีซาดาน่านั่นเองครับต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้เป็นเจ้าแม่นางพญาหนัง box office ที่เล่นเรื่องไหนก็ทำรายได้ถล่มทลายมาหลายเรื่องแล้วรวมไปถึง Avengers Infinity War และก็ Endgame ครับที่บทบาทของเธอคนนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นดราม่าและเป็นที่จดจำมากๆแน่นอนครับว่าหลังจบ saga นั้นตัวละครของเธอคนนี้ยังคงได้ไปต่อซึ่งก็มาโผล่ใน Guardian of the Galaxy Volume สาม ที่ต้องบอกเลยว่าบทบาทของเธอนั้นค่อนข้างที่จะมาสร้างความปวดใจให้กับพี่หลอดของเราพอสมควรกับการที่เธอนั้นมาจากอดีตและจำเรื่องราวการเดินทางร่วมกับทีมผู้พิทักษ์มาไม่ได้เลยกาโมราคนนี้เลยได้เข้าร่วมกับทีมราเวนเจอร์และเหล่าโจรสลัดอวกาศเหล่านี้ก็ได้กลายเป็นครอบครัวใหม่ของเธอ ซึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้บทบาทของกาโมราก็ยังคงโดดเด่นไม่แพ้เรื่องที่ผ่านมาแต่ดูเหมือนว่าบทของเธอนั้นถูกเขียนขึ้นไปในทิศทางที่อิ่มตัวพอสมควรเพื่อนๆที่ได้เข้าไปชมภาพยนตร์เรื่องการเดียนภาคที่สามคงจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดครับและแน่นอนครับผมจากบทสัมภาษณ์ของโซอีซาดาน่าผู้รับบทกาโมราคนนี้ก็ได้ออกมาพูดและยืนยันแล้วครับว่าเธอจะไม่ได้กลับมารับบทนี้ของ MCU อีกแล้วในอนาคตแม้ว่าเธอยังคงมีชีวิตอยู่ในจักรวาลแห่งนี้และบทบาทของเธอยังคงสามารถต่อยอดไปต่อได้ซึ่งสำหรับผมหากจะอยู่ตรงนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรเลวร้ายเลยครับแล้วก็ขึ้นดอกจันตรงนี้ไว้นิดนึงด้วยนะครับว่าวงการการแสดงเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับตัวละครที่เคยบอกว่าจะอำลาบทบาทของตัวเองในอนาคตก็อาจจะกลับมารับบทเดิมของเขาก็เป็นไปได้จากเหตุปัจจัยหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นแฟนๆเรียกร้องร้อนเงินหรืออะไรก็ตามที่ตอนนี้เราก็ได้เห็นกันแล้วอย่างตัวละครวูล์ฟเวอรีนที่จะได้นักแสดงอย่างฮิวจ์แจ็คแมนเจ้าของบทบาทที่ควงบทนี้มากว่า ยี่สิบ ปีในโลแกนปี สองพันสิบเจ็ด ครับเขาก็บอกว่าเขาจะแขวนกรงเล็บแล้วแต่ก็ทนแรงต้านทานของไรอันเรโนไม่ไหวอะไรงี้ก็เลยต้องกลับมารับบทนี้อีกครั้งแถมยังเดบิวต์เข้า MCU อีกด้วยซึ่งตัวละครทั้ง สิบห้า ตัวนี้ครับผมผมเองก็เชื่อว่าในอนาคตถ้าหากมันมีจุดเชื่อมที่ร่วมกันได้พวกเขาเหล่านี้ก็อาจจะกลับมาได้ครับเพราะว่าตัวละครทั้ง สิบห้า ตัวนี้ก็ยังลอยคออยู่ใน MCU ไม่ได้มีใครคนไหนตายหายจากไปเหมือนตัวละครที่ตายไปแล้วจริงๆใน MCU แต่ขนาดตายไปแล้วก็ยังกลับมาได้นะครับใครจะรู้ นั่นแหละครับก่อนจากกันไปฝากถามเพื่อนๆเลยครับผมว่ายังมีใครอีกบ้างตัวละครไหนอีกบ้างที่ถูกทิ้งเอาไว้แล้วในซอกหลืบจากภาพยนตร์เรื่องใดเรื่องหนึ่งของ MCU ก็คอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้เลยนะครับคลิปนี้หมดเวลาลงแล้วครับผมก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ Joonner My เอาไว้ด้วยคลิปนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ